ไหนว่าดงตาล
ขึ้นไปเองนู่นขึ้นไปเองขึ้นไปเอง
นี่ร้าน นี่ใช่ปะ
อืมขึ้นเอง
เนี่ยมันเป็นยังไงร้านเนี่ยทำไมมันขายดิบขายดีเหลือเกิน
เห็นไหมมีที่ว่างอืมมันมีเก้าอี้ว่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงนะเต็มไปหมดเนี่ยต้องรอคิว
เฮ้ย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 
ดงตาล รายการอาหารตามผนัง มีดงตาลเหมือนเดิม อันนี้คือเส้นทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดนะครับ เริ่มจาก แยกเทคโนปทุมไปถึงเจ้าปลุก อยุธยาระยะทาง หกสิบหกจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ กิโลครับ ซื้อกาแฟร้านตาแข็งโป๊ก ถึงแล้วครับกาแฟตาแข็งโป๊ก
ลงกันนะ ลงกันนะ ลง
กาแฟตาแข็งโป๊ก เราก็จะมายูเทิร์นยูเทิร์นแรกครับจะพาไปดูตลาดลับ ตลาดค้าปลา ลับลับ ลับมากไหมนี่
มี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 อะไร
ลับมากไหมครับท่านผู้ชม
โอ้
นี่ครับถึงแล้วครับ
ตรงนี้จอดหน้าร้านก็ได้
จำหน่ายปลาทะเลและอาหารทะเลสดนิวซีฟู้ดนี่ธรรมดา
พี่ลองเอากับพี่ลองอันนี้มาด้วยนะเอากาแฟเต็มกินนะว่า
ธรรมดาซะที่ไหน
ตัวเล็กดีกว่า
ไม่มีเลย อันนี้น้ำแข็ง
ปรุงปลาเก๋าปลาเก๋า กระพงแดง
อ๋อยิ่งตัวยิ่งหายตัวมันยิ่งน้อย
กระพงเทาปลาดุกทะเล
อาหารไปตู้เย็น
หมึกกระดอง
เดี๋ยว
โอ้ย
ทอดมัน
เดี๋ยวใส่ดูซิให้
ไม่ได้รู้มันกินจะกินหมดไม่ต้องกินหรอก
เดี๋ยวรู้เรื่องให้ เก็บเป็นตัวแล้วกันเนาะ
สามสี่ตัวพอ นี่นี่
ใหญ่
พอแล้ว
ไม่ซื้อปลาแดงเหรอ
นี่ไป
เออน่ากิน
ปลาแดงค่ะเฮีย
อันนั้นอันนั้น เปลี่ยนมาสีเนี่ยดีแล้ว
ดีแล้วค่ะ
แล้วปลาทูอ่ะ
ปลาทูร้อยห้าค่ะ
นี่ปลาทูหรือปลา
ห้าถึงหกตัวโล
ปลาทูหรือปลา
ปลาแดงร้อยสามสิบ
มันเขาก็บอกว่าเป็นปลาทูนะเจ๊
ปลาทูร้อยห้า
ปลาลำตามจะโตหน่อยแล้วก็ปากจะยาวกว่านี้
ปากจะยาวกว่านี้
ปลาหมึกครับ
นี่เมื่อกี้กุ้งบอกเราเท่าไหร่นะ
เจ๊อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
กุ้งบอกเท่าไหร่นะ
กุ้งสามเจ็ดนู่นค่ะสามเจ็ดอันนี้สามห้า อันนี้ถ้าเจ๊ไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่ใช้หัวอันนี้ของเมื่อวาน
เราไม่ใช่หัว
เนี่ยตัดทิ้ง
สามห้าเลย
สามห้าแต่ไซส์เท่ากันเลย
ได้เนี่ยแชบ๊วยเนี่ย
ใช่ค่ะไซส์ใหญ่อะไซส์เท่ากันเลย
แชบ๊วยเนี่ย
อันนั้นไม่ไม่ใช่บ๊วยค่ะเจ๊ขาว
เหรอเป็นไร
กุ้งขาวบอกแข็ง
ดูข้างๆที่เขาขายอะไรไอติม โอ้โหเป็นแถวเลยครับ นิถานันไอศครีม มีทุกรสเลย
เอากระพงร้อยห้าสิบเจ๊ กระพงแดงปลาเก๋าปลาตาเดียวอันนี้ปลามง
นี่เป็นตัวหรือเป็นโล
อันนี้เป็นตัวค่ะตัวละร้อยห้าสิบบาท
นี่อะไรนะ
นี่กระพงขาว
ปลากระพงขาวค่ะลูกค้า อันนั้นถ้าเอาไปแกงหนูหั่นให้
หั่นไม่ได้หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเหรอ
หั่น
ไม่ใช่
สับค่ะเพราะว่าถ้า
อ๋อ
นี่เขาเล่นต้นไม้ด้วย
ล้างให้น่ารักเนี่ย จีซื้อมาต้องไปล้างที่โรเมเปลี่ยนฟักโถข้าวกาแฟหรอก
นี่แหละครับเรานักซื้อมืออาชีพครับ เอาถังแดงมาใส่เลยถัง ถังเก็บความเย็น หนึ่งห้าหนึ่งสี่
เลขที่โอ
วานิลาอย่างงี้ไง
เอาอะไร เนี่ยอ่านอยู่เยอะแยะสลิด
วานิลากะทิเผือก
มีแตงไทยด้วย
ไม่เอา
มะนาวสตรอเบอรี่
เอาใส่ถ้วย
มะม่วงสลัดที่มีถั่วดำพี่ลุง
ถ้วยอย่างเงี้ย
คุณลุงมีถั่วดำ
เออไม่ต้องเออถั่วดำ
นี่ไงถั่ว เอาอะไร ถั่วดำเป็นแท่งก็มี
เอาถ้วยใหญ่ก็ได้สามสิบ ใส่ได้ห้ารสชาติ
เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
เอารสอะไรมั่งคะ
เอา วานิลากะทิ เผือก แล้วก็
ถั่วดำ
ถั่วดำแค่นั้น
ถั่วดำเป็นแท่ง
อ๋อเราเป็นแท่ง
ฮะอ๋อเป็นแท่งเหรอ
ถ้าจับของป้าละลายไหม
แปว กินเนี่ยเดี๋ยวก็กินละ ขายหมดไหมเนี่ยวันๆเหรอ
หมดก็เติมมาจ้ะ แล้วก็อะไรอีกนะคะ
อะไรนะ
ทุเรียน
เผือก เอาแค่นั้นแหละ
สามอย่างนะ
ครับ เรียบร้อยเดินทางต่อได้แพงตรงไอติมนี่แหละลูกสาวบอก ไปหน่อยครับมุตพานครับ วัดตระพัน เห็นใส่แว่นแล้วมองไม่เห็นทางเลย ยังไงวะ งง งงไหม ทางหากินครับ แล้วเดี๋ยวก็ม้วนซ้าย ม้วนซ้ายเอ้ย
เออเสียว
ม้วนซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โห ท่านผู้ชม ม้วนอีก เข้าสามสี่เจ็ดเหมือนเดิม ไปตรง
มันละลายหมดแล้วครับท่านผู้ชมซื้อมาไม่ถึงห้านาที
ไอติมมันจะละลายครับต้องรีบจอดกิน
อร่อยไหมคะ
ก็หวานมัน ทำอะไรเยอะแยะวัดกลางเนี่ย ดูน่าเที่ยวขึ้นเยอะ